แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 27 กันยายน 2568 นะครับ เมื่อวานเข้าทุกรอบครับผม 23 29 83 99 นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 7 รอง 3 ตัวเน้น 75 กับ 38 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก็ เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานสำหรับนอยรวมก็จะเข้าทุกรอบเลยนะครับผมสำหรับนอยรวมก็จะเข้าทุกรอบเลยใบแยกนอยก็จะเข้ารอบปกตินะครับผม เราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 26 กันยายน 2568 นะครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 2 รอง 8 ครับผม 3 ตัว 329 กับ 380 นะครับ 2 ตัว 23 28 29 80 83 ครับผมตัวการ 30 39 ครับผมแล้วก็เลขเบิ้ล 33 88 99 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมรอบพิเศษ 929 กับ 99 ครับผมรอบนี้ก็จะเข้า 29 นะครับผมเป็น 2 ตัวเน้นด้วยนะครับผม 29 เป็น 2 ตัวเน้นนะครับผมแล้วก็ 99 ครับผมเป็นตัวกันเลขเบิ้ลนะครับผม 99 เป็นตัวกันเลขเบิ้ลครับผม สำหรับรอบพิเศษนี้ก็จะเข้าล่างบนนะครับผมรอบพิเศษนี้ก็จะเข้าล่างบนเลยครับผม สำหรับรอบปกตินะครับผม223กับ70ครับ223กับ70นะครับผมเราก็จะเข้า2ตัวบนนะครับผม23ครับผมเป็น2ตัวเด่นนะครับ สำหรับรอบ VIP ครับผม483กับ36ครับผมรอบนี้ก็จะเข้า83นะครับผม2ตัวบนครับเป็น2ตัวรองครับผม สรุปวันนี้สายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเหมือนกันนะครับผมสายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเหมือนกันสำหรับสายเจาะก็จะเข้า4เด้งนะครับผมรอบพิเศษล่างบนครับผมรอบปกติ2ตัวบนแล้วก็รอบ VIP 2ตัวบนนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับ น้อยรวมครับผมพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม 27 ครับผมกันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยรวมในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 7 ครับผม เด่น 7 รองเป็น 3 นะครับ เด่น 7 รอง 3 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม 4 7 5 ครับ ส่วนรอง 3 ตัววันนี้ได้ 7 3 8 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม เราก็จะเอา 4 7 5 นะครับผม 3 ตัวเด่นนะครับแล้วก็ 7 3 8 ครับผม 3 ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น7ครับผมเด่น7รอง3นะครับผม แล้วก็เด่น3ตัว4 7 5กับรอง3ตัว7 3 8ครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้7 3ครับผม7 4นะครับ7 5ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย7 8ครับผม รอง3ครับผมรอง3ตัว7 3 8นะครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้3 8นะครับผม ส่วน37กับ78ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมชุดรองก็จะเหลือแค่38ตัวเดียวนะครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ก็จะมีแค่ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมตัวเดียวเลย4 5ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม27 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น7รอง3ครับผม เด่น3ตัว4 7 5รอง3ตัว7 3 8ครับผม เด่น7รอง3นะครับเด่น3ตัว4 7 5รอง3ตัว7 3 8ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม73 74 75 78รอง2ตัว38ตัวกันเป็น45ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ73 74 75 78รอง2ตัว38ตัวกันเป็น45ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น7รอง3ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น7รอง3ครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่75ครับผม75กับ38นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่75กับ38ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผม3นอยรวมเลยครับผม สำหรับใบถัดไปนะครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผม ใบถัดไปใบนี้นะครับผมก็จะเป็นแยกน้อยเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับผม27ครับผมกันยายน 2568 นะครับผม สำหรับใบแยกนอยนี้ก็จะมี4ตัวด้วยนะครับผม นอยพิเศษครับผมวันนี้ได้วิ่งรูดเป็น3ครับผม วิ่งรูดเป็น3นะครับ4ตัวครับผม4ตัววันนี้นะครับผม4 7 3 8ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา4ตัวนะครับผม4 7 3 8ครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด3ครับผม4ตัว4 7 3 8นะครับก็จะตัด3ตัวได้4 7 3ครับผม4 7 3นะครับกับ7 3 8ครับผม2ตัวเด่นครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้3 4ครับผม3 7นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเป็น3 8ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผม4 7ครับ4 8ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น7 8ครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผม27 กันยายน 2568 นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด3ครับผม4ตัว4 7 3 8 3ตัว4 7 3กับ7 3 8ครับผม วิ่งรูด3นะครับ4ตัว4 7 3 8 3ตัว4 7 3กับ7 3 8ครับผม2ตัวเด่นนะครับผม3 4 3 7 3 8ตัวกันเป็น4 7 4 8แล้วก็7 8ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ3 4 3 7 3 8ตัวกันเป็น4 7 4 8แล้วก็7 8ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่37ครับผม37กับ38นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่37กับ38ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษครับผม สำหรับใบถัดไปครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะครับผม สำหรับใบนี้สูตรนี้นะครับผมก็จะใช้ได้2นอยนะครับผมนอยปกติกับนอย VIP ครับผม แนวทางฮานอยปกติกับ VIP ครับผม27นะครับผมกันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น7ครับผม4ตัวนะครับ5 4 7 5ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา5 4 7 5นะครับผม4ตัวนะครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผม4ตัว5 4 7 5นะครับก็จะตัด3ตัวได้5 4 5ครับผม5 4 5กับ4 7 5นะครับผม2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้7 4ครับผม7 4กับ7 5นะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จะได้5 2ครับผม5 4นะครับ แล้วก็5 5ครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมต่อย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ครับผม27 กันยายน 2568 นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับผม4ตัว5 4 7 5 3ตัว5 4 5กับ4 7 5ครับผม วิ่งรูด7นะครับ4ตัว5 4 7 5 3ตัว5 4 5กับ4 7 5ครับผม 2ตัวเด่นนะครับผม7 74 75ครับตัวกัน52 54แล้วก็55ครับผม2ตัวเด่นนะครับ74 75ตัวกันเป็น52 54แล้วก็55ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่2ตัวเด่นนี้นะครับผมตัวเน้นครับ74กับ75ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่74กับ75ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ